Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับพบกับผมป๊อปปี้นะครับกับ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับวันนี้ผมมีนัดสัมภาษณ์กับ2นักแสดงอารมณ์ดีครับคุณแม่ผัดไทยและก็คุณแม่ธงธงครับเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่เราก็เลยอยากถามเขาในฐานะของลูกพูดถึงคุณแม่และคุณแม่พูดถึงลูกทุกคนครับเตรียมกระดาษทิชชู่ซับน้ำตาเลยนะครับบอกเลยว่าซึ้งแน่นอนไปเลย
ส่วนเรื่องความประทับใจที่มีต่อคุณแม่เราจะเป็นอย่างไรและต้องให้คุณพี่ผัดไทยละเขามาให้ฟังกันก่อนเลย
สวัสดีครับแม่ไทย
สวัสดีครับ
เรียกแม่ผัด
จ้า
ให้เรียกแม่อะไรดีฮะ
ได้หมดแม่ผัดแม่ไทย
ได้ทุกแม่ ได้หมดเลย
แม่คุณ
ไม่ตูดัวไม่ตูดัว
ใครเรียกว่าทูนหัวคนนั้นต้องให้เงินเดือนนะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่คุณแม่ครับพูดในฐานะที่เราเป็นคุณแม่แล้วก็มีลูก
จ้า ค่ะ
บอกอะไรลูกเราหน่อยฮะ
ที่พ่อแม่สั่งสอนมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ารำคาญก็ต้องฟังนะคะไม่ฟังไม่ได้เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็จะนึกไปเรื่อยๆแต่ทุกคำที่พูดออกมาเนี่ยคือหวังดีหมดแล้วก็เวลาเขานึกได้เขาจะรีบบอกเหมือนอินพุตนะคะบอกเพื่อที่จะให้ปฏิบัติไปในทางที่น่าจะดีสำหรับตัวลูกๆเองเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามรำคาญรำคาญก็ห้ามแสดงออก
ครับ ลูกกับดื้อกับเราไหม
ไม่ค่อยดื้อค่ะถ้ามองว่าดื้อไหมไม่ดื้อแต่เขาชอบแบบต้องมีเหตุผลนะคะเช่นสมมุติว่าบอกว่าอย่าไปเลยเขาจะแบบทำไมอ่ะแล้วทำไมต้องไม่ให้ไปคือต้องมีการคุยกันหาค่ากลางอ่ะว่าอันนี้ใครรับได้รับไม่ได้บางเรื่องอ่ะเราก็ต้องยอมนะเมื่อไหร่ที่เราหาจุดกึ่งกลางได้มันจะ
ทำไมต้องไป
balance ไง
ครับคุณลูกเป็นหมอด้วยถูกไหมครับ ลูกเคยเห็นเราในรายการทีวีลูกบอกเราว่าไงบ้างฮะ
บอกอย่างเดียวว่าอย่าตีลังกา
วันนี้ซะหน่อยฮะ อ๋อแม่หยอกหยอกหยอกวันนี้เนื่องจากเป็นวันแม่พูดในฐานะคุณแม่ที่บอกลูกๆทั่วประเทศเลยครับ
บอกลูกๆทุกคนนะคะว่าลูกๆเกิดมาเนี่ยนะคะมีบุญแล้วที่มีแม่คอยสั่งคอยสอนนะคะแม้ว่าแม่บางบ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาแต่ให้รู้ไว้เถอะค่ะว่าลึกๆข้างในเนี่ยเขาเป็นห่วงเราและรักแท้รักยืนยงรักมั่นคงคือรักที่อยู่ที่แม่เมตตาที่สุดก็คือคนที่บ้านเรา
เรื่องความรักระหว่างแม่กับลูกก็ยังไม่จบนะครับพักสักครู่และช่วงหน้าเราจะไปฟังความรักที่มีต่อแม่ของพี่ธงธงกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
<laughs> ซึ้งกับเบรกเมื่อกี้ยังไม่หายเลยไม่รู้ใครเหยียบเท้าไม่ใช่ผมหมายถึงซึ้งเพราะว่าพูดซึ้งมากเลยน้ำตาจะไหลแต่ที่สำคัญครับเบรกนี้เราไปคุยกับพี่ธงธงกันต่อเลยไป
เรื่องราวความรักระหว่างคุณลูกกับคุณแม่ของพี่ธงธงจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันครับ
เนื่องจากวันนี้เป็นของวันแม่ก่อนอื่นเลยถามพี่ธงเลยในฐานะที่เราเป็นลูกที่ดูแลคุณแม่มาโดยตลอด
ก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเนาะคนเราสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
การที่ทำแล้วมีบุญกุศลมากที่สุดก็คือการได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่เท่าที่เราจะเลี้ยงดูได้วันนี้เราเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างเต็มที่พอท่านแก่ก็ดูแลรักษาไม่ว่าทางกายทางใจก็พยายามพาคุณแม่เนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิตักบาตรทุกวันให้แม่อยู่กับความสงบพอวันที่เราเสียแม่จริงๆเราก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่หน้าที่ของลูกยังไม่หมดถึงแม่เราจะไปแล้วแต่ในวันนี้เรายังอยู่เราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลตัวเองยังไงดูแลยังไงให้เราถึงมรรคถึงผลนิพพานให้ได้
ครับ
และวันที่เราได้แล้วเราจะไปตามหาแม่ให้เจอเหมือนที่พระพุทธองค์เคยสอนไว้ว่าท่านได้ไปโปรดพระมารดาของท่าน
ครับ มีสิ่งที่คุณแม่เป็นห่วงเราไหม
แม่กลัวว่าเราจะเสียลูกผู้ชาย <laughs> หารู้ไหมว่าเราเป็นคนฉลาดมากเราไม่เคยเสียลูกผู้ชายแม้แต่คนเดียวส่วนมากเราจะยินยอม
ในฐานะที่เราเป็นลูกให้อวยพรคุณแม่ทั่วประเทศเลย
ก็อยากให้คุณแม่ทั่วประเทศนะหนึ่งเราดูแลใจเราเนาะลูกอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทุกคนหรอกแต่ว่าคือแก้ที่ใจลูกไม่ได้มาแก้ที่ใจตัวแม่เองดีกว่าลูกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วระวางใจให้เป็น
ครับ
ถ้าเรารู้จักการวางใจดีเราก็จะมีความสุขเอง
Bangkok Gossip กระซิบ